ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อน Honor เจ็ดสิบ ได้แล้วนะครับ ที่ร้าน Jaymart ผ่อนได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าร้อยเจ็ด บาทนะครับ Honor เจ็ดสิบ นะครับที่มาพร้อมกับกล้อง สอง ตัวนะครับ กับความละเอียดนะครับ ห้าสิบสี่ ล้านนะครับ กับเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย นะครับ ที่มาพร้อมกับตัวแรมแปดจิกนะครับ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จิก พร้อมกับการรองรับ ห้าจี พร้อมกับหน้าจอนะครับ พัน ล้านสีนะครับ จอสวยมากๆกับ Honor เจ็ดสิบ ใช้เอกสารในการสมัครเพียงแค่ บัตรประชาชนและ statement ย้อนหลัง หก เดือนเท่านั้นที่ร้าน Jaymart นะครับ พิเศษกับการอนุมัติไวภายใน สามสิบ นาทีกับ Honor เจ็ดสิบ เพียงลูกค้าแนบพร้อมกับใบแจ้งยอดบัตรเครดิตเดือนล่าสุดนะครับ ก็สามารถทราบผลทันที และรับเครื่องภายในวันที่ร้าน Jaymart ได้ทุกสาขากับ Honor เจ็ดสิบ ครับ